ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขอตัวกินเบอร์เกอร์ก่อนค่ะ หนูขอตัวกิน
หอดมาม่าเนาะเพิ่นคือจะกินหอดมาม่าเนาะอยากกินมาม่าเลยแม่นบ่ค่ะ อยากกินมาม่าหนูอยากกินมาม่า นางเพิ่งกลับมาจาก เข้าค่ายค่ะพี่น้องค่ะ ดูกระเป๋าสิคะกระเป๋าใหญ่มากใช่ไหมคะไปเข้าค่ายมาใช่ไหมคะคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ยูเคอีกแล้วค่ะ วันนี้มารับสาวน้อยที่โรงเรียนค่ะ พอดีนางเพิ่งไปเข้าค่ายมานะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาถามนางกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ม่วนบ่ไปเข้าค่าย ม่วนบ่อย่าฝ้าวกินอย่าฝ้าวกินคุยกับแม่ก่อน เพิ่นมาหอดเพิ่นก็หิวเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ไปเข้าค่ายกี่วัน3 คืน 4 วัน ใช่ไหมคะอยู่นอนอยู่พุ่น3 คืนโอเค 3 nights and 4 day yeah, 4 day and 3 nights แม่นบ่คะอย่าฝ้าวกินคุยกับแม่ก่อนเพิ่นมาหอดเพิ่นก็หิวเลยค่ะพี่น้องค่ะอยู่เฮ็ดอีหยังแหน่อยู่พุ่นบอกแม่แหน่เฮ็ดอีหยังแหน่
Gorge walking,
ฮะ
canoeing,
canoeing โอ้ได้ขึ้นเรือนำ
low ropes, high ropes.
คือบอกเป็นภาษาไทยแม่จะฮู้บ่
I don't know.
เออ
Planting,
เนี่ยปลูกมีปลูกต้นไม้ด้วย มีปลูกต้นไม้ปลูกอย่าฝ้าวกินอ้าวโอ้ได้หาปลานำได้อันได้ใส่เบ็ดพร้อมนะหาปลาได้ใส่เบ็ดพร้อมอย่าฝ้าวกินแม่บอกว่าห่วงกินได้เดี๋ยวนี้เพิ่นห่วงกิน
pond fishing.
เพิ่นมาเพิ่นหิว เพิ่นหิวเลยนะเดี๋ยวแม่ให้รีวิวเสร็จก่อนแล้วต้องค่อยกินเพิ่นสิมารีวิวไปเขาค่ายมาม่วนบ่ม่วนบ่ญี่ปุ่น ม่วนบ่
What do you mean?
สนุกไหมคะ
Yeah.
สนุกสนุกค่ะก็ต้องบอกว่าสนุกค่ะสิคะ
สนุกค่ะ
หนาคือเป็นหนากลับมาคือเป็นหนาคำคำมือสิฮะคือเป็นหนาคือเป็นคำคำเป็นจอยๆเราอยู่ได้กินอีหยังแน่ญี่ปุ่น กินอีหยังแน่ คุณครู่เฮ็ดอีให้กินแน่ ฮะ in the camping ได้กินอีหยังบ่คุยให้แม่ฟัง
Good food.
ฮะ
Good food.
Good food มีอีหยังแน่กางเกงคือเปื่อนแถมปาด
I got.
กางเกงคือเปื่อนแถสุดเปื่อนหมดเลย ไหนคุยให้แม่ฟังได้กินอีหยังแน่
Then I got two English breakfasts on the first 2 days,
Yeah.
and then on this day I got pancakes,
แพนเค้กอะไรอย่างอีก
bacon, and syrup.
เบคอน ฮะซิรัป
Syrup.
คืออย่างซิรัป
You put it on your pancake.
อ๋อคล้ายคล้ายๆกับน้ำผึ้ง คล้ายๆกับ honey แต่มันไม่ใช่ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ honey โอเคแซ่บแซ่บแห้ง
No.
แซ่บแห้งเลยยูก็เป็นหนาสมอยสมอยมากสิ
Yeah.
You tired?
เออเป็นลูกไทยจะไปกินอีหยังมื้อนี้สิกินอีหยังกลับบ้านไปอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่ากลับบ้านไปอยากกินอะไรยับแม่บอกว่าอย่าฟ้าวกิน
No. Mama, mama, mama.
โอ้ยกลับบ้านไปเพิ่นอยากกินมาม่าโอ้เพิ่นก็สิคิดฮอดมาม่าเนาะเพิ่นก็สิคิดฮอดมาม่าเนาะอยากกินมาม่าเลยแม่นบ่ค่ะ อยากกินมาม่าหนูอยากกินมาม่าใช่ไหมเดี๋ยวแม่ทำให้กินนะคะ
Mm.
วันนี้ สิ่งที่นางชอบก็คือมาม่าค่ะ พี่น้องค่ะนางไปไหน นางก็ต้องกินมาม่าใช่ไหมคะ ชอบกินมาม่าใช่ไหมคะคนสวยขาไปเข้าค่ายมีนักเรียนไปจะคนอยู่ในห้อง How many children? How many children?
I don't know.
อ้าวอยู่เป็นหยังคือสิบ่ฮู้อยู่บ่ได้นับบ่แล้วหมู่อยู่ไปทุกคนบ่อยู่ในห้องหมู่อยู่ไปทุกคนบ่อยู่ในห้อง
I think 42.
42. I see your picture as well. แม่เห็นรูปอยู่ แม่เห็นรูปอยู่นำon the school website. You wearing the boot. You ใส่รองเท้าบูทพร้อมแบรองเท้าบูททางโรงเรียนบ่ของโรงเรียนให้แม่นบ่แล้วอยู่ได้เอาหัวใส่น้ำบ่เอาหัวใส่น้ำแม่เห็นอยู่ on a canoe in a picture you put the hat on the water แม่นบ่เอาหัวใส่น้ำนำเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอยู่โรงเรียนน่ะเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอีหยังบูอยู่โรงเรียนน่ะพี่น้องค่ะ อยู่บ่อยากไปกิน KFC หรือว่าไปแมคโด
KFC, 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 KFC.
เราจะไปกิน KFC ทับหากินใน KFC บ่ต้องกินมาม่าแล้วสันเนาะ
No, I want McDonald's.
หนูอยากกิน
หนูอยากกิน
เออโอเคไปแมคโดนัลด์บ่ทาพี่จำส้นก่อนบ่ให้พี่น้ำส้นเหลืองเรียนก่อนแล้วแม่พาไปซื้อพร้อมกันเนาะโอเคบ่พาไปซื้อพร้อมกันโอ เคนะสันถาพี่น้ำส้นเพราะว่าพี่ชายเพิ่นอันอยู่คนละโรงเรียนเนาะเด็กนะอยู่คนละโรงเรียนอันเลิกเวลาบ่ตรงกันเด้อพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่ง
I want.
by แม่สมศรีแม่สมศรีสะใภ้ UK ค่ะ ตอนนี้ก็มารับลูกสาวจากโรงเรียน นางไป camping มานะคะ พี่น้องขานางไปเข้าค่ายมาค่ะ camping ไปกับโรงเรียนนะคะ ไปนอนต่างที่นะคะ3 คืนค่ะ3 คืน กลับมาคือเป็นง่อยๆอะอย่ามาแคะขี้ฟันแบบนี้ไม่ได้นะคะนอค่ะ แม่กำลังพูดอยู่
Mm.
หนูต้องฟังแม่พูดก่อนใช่ไหมคะ หนูยังไม่ได้สวัสดีเลย สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ
เอาอยู่มาสั้นกล่องแม่ได้จังไดคะอยู่ไม่ทันได้สวัสดีสวยๆเลยมื้อนี้สวัสดีให้แม่ฟังก่อนสวยๆ
สวัสดีค่ะ
บ่ต้องห้อง
You should do it
นั่งอยู่ในรถเด้อพี่น้อง
loud.
ถามาหับอันพี่ชายเพิ่นอยู่ พี่ชายเพิ่นบ่ทันเลิกโรงเรียนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนี่แหละค่ะ มาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านฟังนะคะ นางไปเข้าค่ายมานางบอกว่าสนุกค่ะถ้ามีอีกอยู่จะไปอีกบ่ถ้ามีอีกไปอีกบ่ไปอีกไหม ทำไปอีกได้บ่เนาะเสียเงินค่ะไปเขาค่ายตำบกแพงเด้อพี่น้องเออสิไปอีกบ่เนาะตัดสินใจก่อน คลิปนี้ก็แม่ส้มกับสาวน้อยขอตัวก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ จากแม่สมศรีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินอะไรคะ หนูกินอะไร กลับมาจากอันเขาค่ายพี่น้องเพิ่นหิวแห้งหลาย ก็เลยพาไปซื้อแนวมาให้กินเอานี่ เอากินได้เลยค่ะ มื้อนี้ สบายอีกแล้ว สบายแม่อีกแล้วบ่ต้องเฮ็ดแนวกินเลยเนาะคะ กินเบอร์เกอร์อู้เบอร์เกอร์มีตั้งสองชั้นพุ่นเด้ double เลยเด้มื้อนี้เบอร์เกอร์เพิ่น โดนๆเที่ยเพิ่นได้กินเบอร์เกอร์เอ้ยถึกใจแซ่บบ่คะ ไปเข้าค่ายมาม่วนติเนาะไปเข้าค่ายมาลูก เบอร์เกอร์มีสองชั้นพุ่นเด้อพี่น้องค่ะ double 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 อร่อยไหม
อร่อยมาก
นานๆทีกินเบอร์เกอร์ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่คือจะกินเบิด มีการมองหน้าแม่ คือสิกินเบิดเฮ็ดจั่งไหนคือสิกินเหลือแม่นบ่คะคุณลูกค่ะ
อืม
เบิ่งเบิ่งติดหั่นน่ะ ติดหน้าก็มี <laughs> มื้อนี้เล่าหน่อยกินเบอร์เกอร์เด้อพี่น้องค่ะแม่นบ่คะ โดนๆเที่ยกินเบอร์เกอร์เนาะเบิ่งเนาะ เปื้อนบ่แล้วพุ่นน่ะเปื้อนมือบ่แล้ว เปื้อนมือบ่แล้ว ติดปากกระพองโอ้ย คนสวย เพิ่นไปเข้าค่ายมาตัวพี่น้องไปเข้าค่ายมา เพิ่นหิวซะแล้วไปหับมาจากโรงเรียนหิว อร่อยไหมคะ นอนนอนแม่บ่กินหนูกินไป ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูขอตัวกินเบอร์เกอร์ก่อนค่ะ ใช่ไหมคะ หนูขอตัวกินเบอร์เกอร์ก่อนค่ะ เอากินเลยค่ะคุณลูกค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ